สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Minä Ludens นะคะ
Minä Ludens
ช่องที่อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนกับการเล่น
ใช่ เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนนั้นมีสิ่งที่เรียกว่า playful living
อ่า
อ่า playful living คืออะไรครับ
Playful living ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมี mindset แบบว่าเหมือนกับเราเขาเจออุปสรรคแล้วเราก็ก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยความสนุกสนาน
ใช
มี mindset แบบว่าเหมือนกับตอนที่
่ เรากำลังเล่นอยู่นั่นเอง
เรา เออเรากำลังเล่นอยู่ใช่
ใช่นึกสภาพว่าเราอยู่ในอ่ะทำงานหรือเรียนอย่างเงี้ยเราเจออุปสรรคมากมายเนาะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเรามองว่าอุปสรรคนั้นมันก็เหมือนกับ puzzle หนึ่งที่เราจะต้อง
อืม
แก้ไขอะ
อืม
อ่ะเปลี่ยนมาเป็นมุมมองกันได้ปุ๊บอย่างเงี้ยความเครียดของเรามันจะกลายเป็นความท้าทายละ
อืม
แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราท้าทายแบบนี้เราทำแบบนี้เราจะได้ก้าวผ่านไปได้เนาะโดยเฉพาะในลักษณะที่เราอยู่ในเมืองที่ใหญ่มากๆแล้วมี
อืม อืม อืม
ความวุ่นวายและปัญหาแทบจะตลอดเวลาถูกไหม
ตั้งแต่คุณก้าวออกจากบ้านนั้น คุณก็ได้เข้าสู่ดันเจียน <laughs> คุณตั้งแต่คุณออกออกจากบ้านไปก็คือนั่นแหละ
ถูกต้อง ถูกเออใช่ถูกต้อง ใช่
ขับรถไปทำงานอะไรเงี้ยก็คือทำ quest อยู่ว่าคุณต้อง
กรุง กรุงเทพเป็นเสมือนสนามเด็กเล่นของเรา
ฉันจะต้องไปถึงที่ทำงานกี่โมงแล้วฉันก็ต้องแบบว่าฟาดฟันอุปสรรคใดๆอืม
ใดๆใช่มันมันอาจทำให้เราอะเครียดได้ แต่ว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นความท้าทาย
อืม
เป็นการที่ทำให้เราอะมีชีวิตที่เฮ้ยมัน
อืม
complete ขึ้น มีทักษะมากขึ้น
อืม
เราสนุกขึ้น มันก็จะเป็นมุมมองอีกแบบนึงที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเอง
อืม อืม แล้วพวกเราสองคนจะช่วยอะไรทุกคนได้
<laughs> เออเอางี้ก่อน
อืม
เราเนี่ยมีโมเดลที่น่าทึ่ง
อืม
จากประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก <laughs> ฟินแล
นั่นก็คือ ฟินแลนด์นะคะ
นด์จะสังเกตว่าเราใส่ชุดที่ represent ประเทศของเขามากจริงๆ
อืม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าพวกเรานั้นเป็น
จบจากฟินแลนด์นั่นเองนะคร
เป็นศิษย์เก่าประเทศฟินัแลนด์นะคะ
บ ใช่แล้วเราก็ได้เห็นเนาะ
แจ็ค แจ็คกี้จบอะไรมา
จบ Game Study นะครับ ซึ่งไม่ใช่ game design นะครับ Game Study
จากมหาลัย
แต้มไปเลยใช
จะจากเมืองตัมเปเล่นะคะ
่
ส่วนไมลี่นะคะไมลี่
พี่ใหม่ล่ะ
ไมลี่จบ Learning Education and Technology นะคะ จากเอ่อเมืองโอลูนะคะ University of Oulu นะคะ ก็อยู่ในประเทศฟินแลนด์เหมือนกัน
ใช่ นะฮะที่เราสองคนอยู่ฟินแลนด์มาเป็นเวลาสองปีเนาะเราได้เห็นเราได้สัมผัส
อืม อืม
ความรู้สึกของประเทศ
อืม
ที่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่
อืม
เรียกว่าเป็นวิลเลจต่อๆกันเนี่ย
ใช่ใช่
และแต่เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกเนี่ยเนาะเราได้เห็นวิธีการชีวิตที่มันแบบมันสนุกเนาะ
อืม เออ
มันสงบสนุกโดยที่ไม่ต้องมีของมาแบบ
เยอะแยะ
เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม การเดินเข้าป่าของคนฟินแลนด์ก็สามารถสนุกได้อะ
เออใช่อะไรแบบนั้น
เขาเออเขาชอบไปเข้าป่ากันอะไรเงี้ยเออ
ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมุมมองพวกเนี้ยที่มันน่าจะมีประโยชน์ในการ
อืม
เปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแชร์เรื่องนี้นะที่เราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในโลกที่มีความสุขที่สุดในโลกมา
อืม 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 ใช่แล้วค่ะอืม
ชาวประเทศแล้วกันเนาะ <laughs> Minä Ludens ก่อนดีกว่าทำไมเราถึงใช้ชื่อนี้ล่ะ
อ่ะ อ่าโอเค เริ่มจากคำแรกเนาะ Minä
มิแน่
นะคะ Minä
มิแน่
Minä ทุกคนอาจจะโอเค ทุกคนอาจจะแบบว่าเห็นว่าเอ้ยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่นาทั้งคำว่า Minä แล้วก็
ใช่
Ludens อะค่ะ
อืม
คำว่า Minä น่ะก็หมายความว่า I
ใช่ฉันเองเป็นภาษาฟินนิช
ฉันเป็นภาษา Finnish อืม
เออแปลว่าฉันนะครับส่วน Ludens เป็นภาษาละตินแปลว่า playing หลายคนอาจจะรู้จัก
อืม
คำนี้จากหนังสือ Homo Ludens
อืม
ของโฮซิงฮาที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องการเล่นและเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นคำที่เหมาะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงการเล่นและจุดเชื่อมของเราคือ
อืม การเล่น อืม
ความสนุกที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศฟินแลนด์เนาะ
อืม อืม
อ่าก็เลยมารวมกันเป็น Minä Ludens เพื่ออยากจะถ่ายทอดจุดนั้นลงไปเนาะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะว่าไงดีอาจจะเป็นช่วยแชร์มุมมองการใช้ชีวิตรวมถึงอาจจะแบบอ่าสะท้อนอ่าธุรกิจหรือว่าองค์กรต่างๆที่อยู่ในเมืองตอนนี้อยู่แล้วที่จริงๆแล้วมันมันมีมุมมองของความสนุกนะเพียงแต่เราอ่ะอาจจะไม่ได้มองในมุมนั้นแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมนั้นเราใช้ชีวิตในเมืองอ่ะได้สนุกขึ้นและมีความสุขมากขึ้น
อืม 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 ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด
อืม
subscribe ให้เราด้วยเราก็จะมีอ่าเป็น episode ต่อๆไปออกมา
อืม
เรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับภาพสะท้อนและการเกี่ยวกับ
Playful
playful แล้วก็ living เนาะซึ่งไม่ living ไม่ใช่แค่เอ่อแค่ใช้ชีวิตเดียวนะเรียนทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเรา
งาน ชีวิตเรา
เราอยากให้ทุกคนอะ playful กับมันจริงๆเพราะสุดท้ายปุ๊บสุดท้ายมันคือเราทุกคนอะเกิดมาเพื่อมีความสุขเว้ย
อืม อืม ถูกต้องถูก
เออมันคืออย่างนั้นถ้าเราอยู่ในเมืองที่เครียดเราก็ต้องมีมุมมองที่ทำให้เรามีความสุขได้ซึ่งมันไม่ใช่การหลอกตัวเองด้วยนะ
ใช่แล้ว เออใช่แล้ว
มันแค่อีกมุมมองหนึ่งที่เราสามารถทำได้นั่นเอง
ยังไงก็กด subscribe ด้วยนะคะ ใครหลงมากด subscribe ให้ด้วยนะ
แล้วเจอกันนะคะ
ก็เจอกันนะคะ บ๊ายบาย จะพูดว่า ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาตลกป่าวะ
ไม่ตลก
โอเค
อืม